สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะของวันที่ 22 เดือน 7 2564 มาแบ่งปันค่ะ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนล่างค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของวันที่ 22 นะคะ เรามาสรุปของวันที่ 19 กันก่อนค่ะ วันที่ 19 นะคะ เราให้เด่น 4 กับ 0 ตัวรอง 6 นะคะ วิ่งรูดค่ะ ผลที่ออกนะคะ 300773 ค่ะ 300773 30 ก็จะเป็นล่างชุด 6 ตัวนะคะ ของเราหลุดค่ะเพื่อนๆจะเข้าเฉพาะตัวเด่นนะคะ 0 ค่ะ เจาะหลุดค่ะเพื่อนๆจะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ 70 จะเป็นชุด 4 ตัวนะคะ 0773 นะคะ 07 นี่ก็จะเป็นล่างชุด 4 ตัวนะคะ ของเราให้เข้านะคะ 70 ตัวกลับค่ะ ชุดกันนะคะ เข้าชุดกันค่ะ ส่วน 773 นี้หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของวันที่ 22 นะคะ ลาวพัฒนาเนาะ ฟังคำเตือนก่อนค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ ปะปนกันไปค่ะเพื่อนๆจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ มาตามต่อกันเลยจ้าของวันที่ 22 แนวทางลาวพัฒนานะคะของวันที่ 22 เดือน 7 2564 นะคะ 3 ตัวตรงโต๊ดแล้วก็ 2 ตัวบนล่างค่ะ วันนี้แอดให้เด่น 1 กับ 5 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 4 กับ 0 วิ่งรูดค่ะ ฟันที่ 0 นะคะ แอดว่างวดนี้น่าจะมี 0 ค่ะเพื่อนๆจ้า 3 ตัวนะคะก็จะมี 104 175 450 076 716 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 04 05 06 07 01 14 13 15 17 16 45 46 57 74 65 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะก็จะมี 76 00 11 18 แล้วก็ 80 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ตัวที่แอดชอบก็จะมี 04 06 07 14 15 16 45 57 65 นะคะ ชุดกันก็จะ 11 นะคะเพื่อนๆจ้าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ